สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับบ่าวเหนือสาวอีสานพากินพาเที่ยวครับ วันนี้มาหาซื้อผักในสาวอีสานเนาะ
หาซื้อผักไปปลูก
ตลาดนัด วันนี้
ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้
ฮ้อนฮ้อนสาวฮ้อนบ่
เมื่อวานนี้ยังหนาวอยู่มื้อนี้ฮ้อนบ่คักเพราะเหงื่อเต็มหน้าแล้ว
เราใต้สะพานเนี่ยสาวอีสานเนาะ
เบิ่งรถนี่ล่ะ
วันนี้มันจะมาซื้อ ผักขาวตองผักบุ้งเนาะ แล้วก็อย่างเอี้ยวสาวอีสาน
ต้นหอมผักสลัด
ต้นหอมผักสลัด
ผักบุ้ง
ผักสลัดเอาน้อยๆพอ
ผักสลัดเอาน้อยๆเดี๋ยวนี้สแกก็สิมาซื้อแล้ว
นี่ครับรอตายอุโมงค์ไปเลยเราจะไปทะลุอย่างก็ ทะลุตลาดนัดเล็กๆเนาะ
ตลาดนัดน้อยๆวันที่ไทยมามืดจะคือเหรอตอนนี้
<laughs> มือทั้งคนมือ
แต่บ่มีแสงมืดทั้งคนมืด
<laughs> โอ้ พักนี่จะมีของเขาบ้างสาวสารมีนี่ก็เอามองนี่มองเดียวพอเนาะ
แต่สิเที่ยวร้านลุงนี่เฮามาซื้อมีอ่ะผักบุ้งต้นหอมอย่างนั้นนะ
สิ
แต่บ่ฮู้ว่านี่ว่าเราเพาะหรือยัง
โอ้นี่เรื่องหมาขายหมาได้
ทั้งกระต่ายทั้งหมาน้อยทั้งหยัง
โอ้นี่ขายกระต่าย
หมาน้อย
ขายหมาน้อยสาวสาร โอ้น่าขนาดเลย น่าขนาดเลยสาวสาร
เฮาบ่มีหม้องเลี้ยง
นี่นะครับเป็นตลาดเล็กๆถ้าเข้าไปข้างในก็เป็นตลาดอันนี้เนาะตลาดสดบ้านเขาเนาะ ที่นี่ซุ่มกับขาย
รถคือเบรกคือเป็นอย่างแฮงเหยียบแม่นชนกัน
รถคุณมาดิ
โอ้รถเขาไอ้ เขาบ่ยอมถอยให้กันเด้บัดนี้
นี่ครับต้นพริก นี่แหละครับวันนี้มาหาซื้อพริก พริกเพชรเนี่ยเอาไปสักอย่างดิ ไม่สาย
ห้าต้นก็พอเขาสิมาทำกิน
จุดนี้พริกเพชร
토마토 이거 어떤 거예요?
หืม มะเขือเทศนี่ ตุ่ม พูดแล้วครับโอ้ เครื่องขนม ผักบุ้งมีนะครับ มีแต่พริกเด้สาวอีสาน ผักบุ้งก็บ่มีเด้
ผักบุ้งกับไปท่านได้มีห้องก็ต้องพาออกไปนี่เด้ มื้อเนี่ย
พืชพริก
เดี๋ยวว่าจะไปเบิ่งร้านพี่ทางถึงพุ่นน้ำ
ข้างบนมีบ่
ไปเบิ่งก่อนก็ได้ไป
ไป
หลายๆดิ ค่อยมาเบิ่งว่าร้านเราไม่ก็ได้
เอาคลิปแบบยาวเลยเนาะ
มันก็บ่ทันได้มีแต่ผักบุ้งเราพอได้กล้ามา
อันนี้กี้นี่เป็นร้านขายขนมเนาะ
ขนมคล้ายๆป๊อปคอร์นเนี่ย
ต้ม
แล้วก็ลูกปีเขา
พอลุยพร้อมเหรอ ฮะ
ก่อนเราที่เห็นแต่เราก็ลูกปีก่อน เปิดร้านพี่ที่เราเคยซื้อ
มีบ่
เอามีฮอตผักกุจองคนเนาะร้านนั้น
ก็บอกละมันมีบ่มื้อนี่
บ่พูดเลย ลองดู
โอ้เห็น ลูกหมาเขาได้ปะเนาะ มันเอากันเนาะ
บ่มาสิ
มาอยู่ มาไหมขย่างมาพี่ไหม โอ้นี่ร้านขายขนมปังมาขายเลย
มาแล้ว
นี่ก็ร้านขายเสื้อผ้าเนาะสาวๆเนาะ
ผักอันนี้ผักขม
โอ้ มีผักทุกผัก
ข้างหน้า
ข้างหน้า จริงถ้าไปไม่ได้ห้องต้องเพาะก็ได้เนาะ นี่มะเขือเทศ ผักเขาก็ได้มีบ่
ก็มี
นี่ผักเหรอ
เออนี่แหละผักกระจองไง
บ่แม่น
ก็เมียนแหละเนาะ แต่มันงามโพด นี่แหละ
พี่
เป็นอันเดียวกัน
นี่
이걸 사장님 띄엄띄엄 해야 돼?
นี่ครับผักคอตองนี่
아니면은 화분에 심는데 이렇게
사모님 이거 하나 얼마예요? 하나 1,000원?
띄엄띄엄 심어 이렇게.
오.
화분이 커요?
นี่ต้นยังไง
뭐 큰 것도 있고 작은 것도 있고.
ต้น
크면은 두 개 여기 보고 있어요. 이따만한 걸로 심는 건데.
อืม
그럼 두 개 심어도 되겠네요. 그럼 막 번점? 햇빛에 보라고 무조건. 이리 와, 나와 빨리. 어셔, 나 가자 빨리.
เดี๋ยวผมเลือกก่อน เดี๋ยวเลือกเอาก่อน เอาสักกี่ต้นสาวอาจารย์
สามต้นใช้กับพาสบู่ที่ก็ได้ถ้ามันบ่เกิด
เออต้นนี้ต้นแอนี่มีสองต้นจ้ะ
อืม
ฮะ
เตียน อืม
อันนี้มีสามเนี่ยเนาะ โอ้
โอ้
โหเฟอร์รารี่ สาวอาจารย์เลือกไหม
ไอ้ล่ะเลือกเอาเลย
นี่มีสอง
สองต้น อืม อันนี้สาม
ต้นนี้ไว้เนาะ
อืม
ต้นนี้งามดีเด้มันก็ นี่ครับมาเหลือผักคอตองเอาไปแอมลาบมาสาวอีสานเนาะ พริกถามพริกเพชรมึงดู
ใส่ของอยู่
นี่เด็ดดมข่อยดาวบอก
ได้อยู่ละ ไม่เดียวกันนะละนั่นมันใบบ้านเนี่ยออก เอาไว้นี่ก่อนสิรู้ว่ายกไปพูดเลย
จำไปพูดเลยก็ได้
이거 얼마예요, 한 판에? 1,000원. 응?
พริกซื้อเนี่ยเหรอ
ซื้อนี่ก็ซื้อนี่รถ
ผักสลัดก็ซื้อเนี่ยเนาะผักสลัดขาวนะ นี่ก็ปุ่นไหนงาม
คือกันนะ พริกเอาพริกห้าต้นเนาะ อันนั้น
ถั่วดิน
ไง
หืม
อันไหนมา
มันละ 고추 매워 어디에 있어요? 고추 매워 여기요? แม่นบ่
รู้ว่าเมียนกับเมียนแบบ
사모님, 고추 매워 어떻게 해요?
5개 1,000원이에요. 5개.
นี่
네, 5개. ห้าต้นพันห้าต้น30 บาท นะครับห้าต้น30 บาท
강낭콩은 줄 매줘야 되는 거예요?
상추 어떻게?
5개 1,000원.
5개 1,000원.
저거 해요 1,000원.
이거 5개. ผักสลัด
นี่นะ
이거 다 똑같아요?
응.
네, 이거
네, 5개. พอก่อนเนาะ
ต้นหอม
ต้นหอม 파. 이거 파요?
파는 어떻게?
네? 이거
1,000원어치?
그냥 조금 괜찮아요.
1,000원어치만 줄까? 1,000원어치?
네, 1,000원.
1,000원어치 심으나 마나 그래요.
<laughs> 좀 많이 먹.
안 집는 게 나아 차라리. 그냥 1,000원어치 줄까 일단?
네, 그냥 1,000원 주세요. 아, 이거 1,000원이요? เอา 3,000 บาท 응? เอา 3,000 เนาะ อันนี้แถวละพันแถวละ30พุ่นเหรอ เอาสามแถวเนาะ เนาะ 선생님 그냥 이거 또 2,000원 주세요.
네, 가세요. 1,000원씩 더 줘요?
또 2,000원. ถ้าเราซื้อมันอย่ามาถูกแต่
อ๋อถ้าเขาซื้อเป็นแพงมันก็ถูกอะ
네, 됐습니다. 이거 같이. 뭐?
2,000นะ
이건 2,000 จำพอกัน 6 คุณ 9,000 ได้ ก็สี่หกอ่ะ
내가 하는 말이 그게요.
แพงเอาเอาเนี่ย
네.
ซื้อลูกเดียวเลย
3,000원.
70개 10,000원이에요.
이거 3,000원.
5,000원.
5,000원. 9,000원.
이거 4,000원, 9,000원.
네.
นี่พันหนึ่ง
이거 또 하나 한 저 1,000원. 네, 하나.
네.
แถมแล้ว แถมแล้วแถวเดียวจ้ะ
하나가 200개.
นี่ก็อย่างนี้
เละตุ้มเป๊ะหมดอ่ะสาวๆเนี่ย
มันเป็นยัง โอ้มันนั่นนะ
ไปได้ครับ
อีกบ่
อันนี้ไปไว้รถก่อนบอก
ผักขมอันนั้นที่เราไอ้นั่นมันขมพูด
ใช่
เนี่ย
นี่ขมโหดบัดแซ่บ มันแซ่บ นี่มันต้องเอาเดินเนาะ
ใบงา
นี่
อืม
ไม่งานอะไรไปแถวหนึ่งก็
อืม
นี่เหมือนงามไปพอลุ่มกัน ไปพอนี่มันงามๆกัน มาไอ้จับมา
ไปเลย
ไป ต้นหอมร้านนี้บ่ใครงามนี่ ร้านลุ่มงามกว่า
ไปซื้อแล้ว
ร้านข้างหลังงามกว่า
ร้านข้างล่างมันพันได้ไง
มันหมูถ่ายรูปหมู <laughs> ปีตุ่มเหรอ
แล้วเป่าลูกหวีด <laughs>
มันเตือนเด้
ว่าไม่เฮ็ดอย่างโอ้เป็นว่าต้องเป่าลูกหวีดก่อนพร้อมจะหนุ
นี่ละวันนี้มาหาซื้อผักมาสาวอีสานเนาะได้แล้วครับ
ซื้อผัก
ผักข้าวตอง
อืม
ลาบ
กับลาบ
อยู่นี่
ผักบุ้งเหรอ
ของไอ้เปิลนี่
ถุงละ 5,000
ไอ้เปิล ไอ้เปิลนี่ถุงละ5,000ถูกแล้วนะสาวอีสานเนาะ โมโมครับเต้าห้อย เอาอย่างอีก
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเผื่อชั่วโมง
คือส้มยังนะ โอ้ผักเพียงงาม
คือกันละ
แม่นบ่ ฮะ
มันก็บ่มีอย่างอีกแล้วเนี่ยเพราะซุมนี้มันพันได้ไงฉันมีคนของพี่นั่นใหญ่กว่า
มีอย่างดิ อันนี้เขาเคยซื้อไปแล้ว
บ่แซ่บ
บ่แซ่บ ไป
ผักบุ้งเพิ่นบ่ทันได้กล้ามา
ไปในตลาดเหรอ แป๊บหนึ่งเนาะ คุณเนี่ย
ก็ยังว่า
เขาบ่ติดป้ายสาวอีสานถ้าอยากได้หมอยต้องไปพอพุ่น เขาบ่ติดป้าย อันนี้พริกหยวก
อ้ายแม่นผักบุ้งบ่ทางในน่ะ
ใช่
นั่น กล้าเป็นอันนั้นน่ะอันสีเขียวๆน่ะบ่แม่นติ
บ่แม่น นี่แหละครับ เนาะสาวอีสาน
อืมได้ผักแล้ว
ได้พักแล้วครับ เดินทางเข้าไปที่ตลาดดีกว่าเนาะ
อืมจ้ะ
ครับผมติดตามคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ